ยินดีต้อนรับคณะกรรมการผู้ประเมินรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานและประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 31 เมษายน 2566 ทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง เส้นทางสายผู้สร้างผู้นำทางวิชาการ งานดนตรี กีฬา และลูกเสืออาสากกต.ข้าพเจ้า นายสุนทร กุมรีจิต ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษาโรงเรียนบ้านสโหนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 เงินเดือน 69,040 บาท สอนในระดับชั้นป.4 ถึงม.3 รายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นผู้นำข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดการศึกษาภายในโรงเรียนบ้านสโหนอย่างเป็นระบบ และจัดการศึกษาตามแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกระดับชั้น ครอบคลุมทุกภารกิจหลักของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ทั้งครูและนักเรียน การประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา จนโรงเรียนบ้านสโหนได้ผ่านการรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ. ครั้งที่ 4ข้าพเจ้าบริหารจัดการศึกษาภายในโรงเรียนบ้านสโหนโดยใช้วงจรการบริหารคุณภาพ PDCA มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ รวมถึงการใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหารอย่างมีคุณภาพ มีการประสานความร่วมมือจากเครือข่ายชุมชน ผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เช่น กระบวนการจัดกิจกรรมลูกเสือ ลูกเสืออาสากกต.เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมวงดนตรีลูกทุ่ง กิจกรรมวงโยธวาทิต นอกจากนั้นได้จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล การพัฒนาวิชาชีพทั้งตนเองและครูในโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อนำความรู้มาพัฒนาผู้เรียนให้ครอบคลุมในทุกรายวิชา โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนและพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่การรักษาผลประโยชน์และชื่อเสียงของประเทศชาติ การปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งไม่ต่อต้านการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ยึดความถูกต้องตามกฎหมายและตามคำนองคลองธรรม มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบ ถูกต้องรวดเร็ว เต็มกำลังความสามารถ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก มีวินัยในตนเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ จากการบริหารงานที่มีคุณภาพ จัดการเรียนการสอนและบูรณาการได้ตรงตามหลักสูตร ทำให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งต่อผู้เรียน ครูและผู้บริหาร จนมีผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ ด้านผู้เรียน 1. เด็กชายนันทวัฒน์วรสิงห์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายม.1 ถึงม.3 2. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีมขอป.1 ถึงม.3 ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 40 คน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ด้านครู 1. นางราตรีนันดูลได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติแม่ตัวอย่าง โครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ประจำปี 2565 จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษ 2. ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอนตามกลุ่มสาระดีเด่น เนื่องในวันครูครั้งที่ 67 ประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 4 ท่านดังนี้ 1. นางสมสมรโทอุทา ครูผู้สอนการเรียนรู้กลุ่มสาระศิลปะดีเด่น 2. นางราตรีนันดูล ครูผู้สอนการเรียนรู้กลุ่มสาระพัฒนาผู้เรียนดีเด่น 3. นางสาวนิตยาอุตมะ ครูผู้สอนการเรียนรู้กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดีเด่น 4. ว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงมณีอ่อนคำ ครูผู้สอนการเรียนรู้กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศดีเด่น ด้านผู้บริหาร นายสุนทร กุมริจิต ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครูครั้งที่ 67 ประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสโหนได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัล โรงเรียนและชุมชนศีลห้าของอำเภอขุขันธ์ประจำปี 2565 ณ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษด้วยความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้า นายสุนทร กุมรีจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสโหนจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความรู้ความสามารถ เพื่อพัฒนาการศึกษาให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองสืบไป ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง
เออ เออฮะเออฮะเออฮะเออ เออเออเออ เงิน